สวัสดีค่ะ ค่ำนี้พามาชมดอกว่านสี่ทิศอีกแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นดอกซ้อนนะคะ ค่ะ ตัวนี้มีนามว่าหิมพานต์นะคะ เป็นกลีบซ้อนนะคะ ลายเส้นสวยคมชัดมากนะคะ อันนี้ยังบานไม่เต็มที่นะคะ ก็มาถ่ายให้ให้ดูก่อนนะคะ หัวนี้แทงมาสองช่อนะคะ ช่อหนึ่งมีสี่ดอกขึ้นเลยนะคะ แต่ยังไม่บานนะคะ ตอนนี้บานช่อละหนึ่งดอกนะคะ ตอนนี้นะคะมีนามว่าหิมพานต์นะคะ ก็มาอัดคลิปให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมนะคะ ดอกไม้สวยๆนะคะ ว่านสี่ทิศนะคะ เป็นว่านมงคลนะคะ ดอกสวย ค่ะ ก็มาถ่ายให้ชมนะคะ ไว้แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ